เออเออ เออ เจ้าขวัญใจท่องคาถา ของอาจารย์ไม่ช้านานร่างนั้นก็พลันหายเปลี่ยนจากเจ้าขวัญเมืองเอ่ยเป็นขวัญใจ เพื่อไปหา สามวัยเพชรรา
ราชบุตรขวัญเมืองอยากจะได้องค์หญิงเพชรรา จึงแปลงกายเป็นราชบุตร ขวัญชัย เฮ้ย ว้าว โอ้โหเหมือนเป๊ะเลยเฮ้ย โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ไอ้ขวัญเมืองเกิดใหม่เป็นขวัญชัยตัวปลอม แม่เพชรรา ต้องสมยอม โอนวันน้องงามล้น เรื่องต่อไป อะไรจะเกิด ตามชมกันเถิด ทุกคน มองเลย อ่ะ โอ้ เดี๋ยวตบซะเลย ตบด้วยจมูกอะเคย
นี่ มีอ่อยเล็กน้อยถึงปานกลาง
ไอ้ขวัญชัยกลายเป็นม้าตลอดชีวิตน้องหญิงเพชรรา จะไปไหนเสียมันก็ต้องเป็นเมียไอ้ขวัญเมืองคนนี้ อย่าไปบอกนะถ้าหากว่ารู้ว่าใครไปบอกนะ เจอดีแน่
ราชบุตรขวัญเมืองในร่างขวัญชัย หมายใจที่จะไปหาองค์หญิงเพชรรา ในเมื่อทั้งสองเจอกัน อะไรจะเกิดขึ้นครับ โอ้โห เอ้ย เอ้ยนางเอกมึงไม่ปัดป้องเลยเฮ้ย
หนูโดนรัดอยู่เจ้าพี่ไหมคะ
พี่มาจ้ะ
โอ๊ย
ขอบคุณครับ
ไปคนเดียวก็ได้อย่างเงี้ย
คุณพี่นะครับพี่สาว ขอบคุณครับขอบคุณพี่นางนะฮะขอบคุณมากๆเลย
เจ้าพี่ไหมคะ
เพชรรา
ยังไงไหมคะ
โอ้ไม่โอ้ไม่ เพชรรา
ไม่อะไรเพคะเจ้าพี่
เจ้ารู้ไหม เมื่อครั้งที่เจ้าตบหน้าพี่เพี้ย พี่เจ็บเจียนตาย แต่พี่ก็หาได้โกรธเพชรลายอดดวงใจยอดรักของพี่ไม่
เพคะ แล้ว
พี่เนี่ยก็เลยจะไปจับไอ้ม้าป่าตัวนั้นมาให้ได้ โดยมีขวัญเมืองเพื่อนพี่ไปเป็นเพื่อน พอพี่เจอม้าตัวนั้นโอ้พี่จับมันพี่จับมันพี่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเหมือนเป็นม้าป่าผีสิง
มาป่าผีสิง
พี่เหนื่อยมากก็เลยวานให้เพื่อนพี่ ขวัญเมืองเนี่ยเป็นคนจับม้า แต่ว่าขวัญเมืองเพื่อนพี่
เจ้าพี่ ทำไมเพคะ
มันกลับ ฉับพลาดพลั้งเสียท่าให้หมาป่าตัวนั้น มันกัดกินขวัญเมืองเพื่อนพี่ตาย เฮ้ยขวัญเมือง
สร้างความเสียใจให้กับองค์หญิง เมื่อรู้ความว่า
ตัวสั่นเลยแสดงว่ากลัวจริงเจ้าพี่เพคะ ตั้งสติก่อน หม่อมฉันต้องขอโทษด้วย เป็นเพราะเพชรราแท้ๆถ้าเพชรราอยากไม่อยากได้ม้าตัวนั้นนะ
พี่อยู่ห่างก็ไม่ได้
เจ้าพี่ขวัญเมืองก็คงไม่ตายเพชรราขอโทษด้วยนะเพคะ
แน่นอน ไม่เป็นไรจ้ะ
งั้นเรากลับเมืองเจ้าพี่กันก่อนดีกว่าเนาะ
ไปสิไปกลับเมือง
ไปเพคะ
เฮ้ย
ไปนะเพคะเจ้าพี่
เดี๋ยวไปจ้ะ มันเป็นอะไรวะ
ติดหายครับ
โอ้โหโอ้ยอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไม
ทำไมเพคะ
พี่
อะไร
มันเหมือนความจำส่วนหนึ่งของพี่มันหายไปพี่ไม่สามารถกลับเมืองได้แล้วพี่จำเมืองไม่ได้แล้ว
ตายแล้วถ้าเจ้าพี่ความจำหายไปเชื่อสิเพคะของฉันเชื่อเจ้าพี่ตลอด
เจ้าเชื่อ เชื่อพี่
ถ้าเจ้า ถ้าเจ้าพี่จำความไม่ได้งั้นก็กลับเมืองของเพชรราไปก่อนนะเพคะ
ดีจ้ะดีเลย
ไปเดี๋ยวเพชรราพาไป
ไปที่เมืองเพชรราก่อน